สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลุงลังมากเลยอ่ะ
ลุงลังตอนนี้เราอยู่กับ
Trip O'Clock
ทริปออก ได้เวลาเที่ยวค่ะ ตอกแตกค่ะ
เอ๊ะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ย่านสาทร
วันนี้จะพาพี่เอมาสัมภาษณ์คนที่เดินผ่านไปผ่านมาตรงนี้น้องจะถามเขาว่าถ้าพูดถึง เจ็ด แปด เก้า เนี่ยเขาจะนึกถึงอะไร
ไปเที่ยว
ต้องไปเที่ยว
ปีนี้ไปเที่ยวไหนมาบ้าง
ปีนี้ยังไม่ได้ไปเที่ยวเลย
อ่ะก่อนจะไปเที่ยวต้องวางแผนดีๆนะ ผ่านแอปพลิเคชัน trip.com เพราะว่าน้องไม่ต้องไปไหนเลย จองตั๋วเครื่องบินโรงแรมแอปพลิเคชันเดียว
ก็คือเขาเขา จบ
ไปเที่ยวได้เลย
โอ้โลด
แล้วก็อย่าลืมวันที่ เจ็ด แปด เก้า นี่ครับ มี flash sale
อ๋อมี flash sale
ตั้งหน้าตั้งตารอ รวมถึง Double Eleven แพ็กเกจดีๆ ที่พาทุกคนไปเที่ยวได้ทั่วไทย
มันถึงเวลาแล้วแหละ คนแบบเยอะแยะมากเราไปสัมภาษณ์เขาดีกว่า
ไป
ไปกันค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อพิมพ์ค่ะ
คุณพิมพ์คะ วันนี้เรามีคำถาม
ถ้าพูดถึง เจ็ด แปด เก้า เนี้ย น้องพิมพ์นึกถึงอะไรครับ
นึกถึงหวยค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าเป็น เจ็ด แปด เก้า ที่เกี่ยวกับการไปเที่ยวอย่างเงี้ย จะนึกถึงอะไรอะ
วันที่ค่ะ วันที่เจ็ด
วัน
วัน
วันที่แปด วันที่เก้า
น้องพิมพ์อาจจะมองว่า เจ็ด แปด เก้า เนี้ยวันดีหรือเปล่า วันเที่ยวใช่ไหมได้อ่าได้
ประมาณนั้น
งั้น
ขอบ
ชาว Trip.com ต้องไปเที่ยววันที่ เจ็ด แปด เก้า เหมือนน้องพิมพ์นะครับ ขอบคุณน้องพิมพ์มากขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อแบงค์ครับ
ถ้าสมมติว่าแต่พูดถึง เจ็ด แปด เก้า คุณแบงค์จะนึกถึงอะไร
บอกเด้งครับ
บอกเด้ง
นึกไม่ถึงเลยเนาะเรื่องเนี้ย ขอให้เราไว้ที่เข้าใจแล้วกันเนาะ สวัสดีครับขอขัดเวลากินไอติมสักครู่หนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อเปรมครับ
ขอถามคุณเปรมว่าถ้าสมมติว่าแต่พูดถึง เจ็ด แปด เก้า เปรมจะนึกถึงอะไรคะ
คงนึกถึงเวลาเข้างานอะเจ็ดโมงตื่นแล้วเก้าโมงเข้างานอะไรเงี้ยแปดโมงรถติดอยู่บนถนน
โอ้โห ชาวกรุงเทพแท้ๆเลยนะ
เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นแล้วถ้าสมมติว่าเราพูดถึง
ติด
เจ็ด แปด เก้า เกี่ยวกับการไปเที่ยวอย่างเงี้ยจะนึกถึงอะไรอะคะ
ก็คงแบบบินประมาณเจ็ดโมงถึงแบบแปดกับเก้าโมงอะไรเงี้ยฮะ
ไฟเช้ามีเวลาเที่ยวเยอะได้ยังไงขอบคุณคุณเปรมมากนะ
ใช่ครับ
เพิ่มไปกินติมต่อได้เลยครับ
ไม่ขัดเวลากินไอติมขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
เอ่อชื่อฟิลครับ
เวลาแบบนึกถึงเลข เจ็ด แปด เก้าอ่ะ คุณฟิลนึกถึงอะไร
ชอบเลขเจ็ดครับเลขเจ็ดแปดเก้าชอบอะแต่เยอะไป
เยอะไป สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ชื่อมิกครับ
ขนมค่ะ
ถ้าสมมติว่าพูดถึง เจ็ด แปด เก้า ทั้งสองคนจะนึกถึงอะไรคะ
หวย
หวย
นึกถึงหวย
นึก
นักเสี่ยงโชคอย่างเราคงถึงหวยถูกไหม
นี่ไอแม่มาดูหัวเขาดิ
เออ
อ๋อนี่ไปทำบุญมา
เดือนหน้าเจ็ดแปดเก้า
ใช่
ค่ะ
จะหยุดด้วยตัวเองค่ะวันหยุด
อ่ะแล้ววันหยุดแบบนี้ไปไหนคะ
ไปทะเล
แซ่บแน่นอนชุดบิกินี่ถูกไหม
ใช่ค่ะแน่นอน
โอ้แล้วแล้วอีกคนนึง เจ็ด แปด เก้า
ไม่หยุดครับนอนอยู่บ้านเป็นคนเหงา
เป็นคนเหงา
นอนไม่ใช่อะไรนะ นอนจะได้ฝาดมาหนึ่งเลขสวัสดีค่ะ
หนึ่งเลขสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำทิพย์ค่ะ
ชื่อนายค่ะ
ถ้านึกถึง เจ็ด แปด เก้า อ่ะ นึกถึงอะไรครับ
ราคาเน็ต
ก็คิดถึงราคาบุฟเฟ่อะไรเงี้ย
เฮ้ย ใจตรงกันมาก
พูดแล้วก็หิวเลย
โอ้ ต้องไปหากินแล้วนะ
ต้องไปหา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
นกยุงค่ะ สาลี่ค่ะ
ถ้าสมมติว่าแป๊กเนี่ยพูดถึง เจ็ด แปด เก้า จะนึกถึงอะไรคะ
ตื่นเจ็ดโมงกินข้าวแปดโมงล้อหมุนเก้าโมง
โอ้ make sense มาก เราถามอีกนิดนึงว่าเวลาไปเที่ยวอะจองอะไร
ใช้นี่เลย trip dot com
โอ้โห จองง่ายใช้สะดวกที่สุด
ใช่ ส่วนลดเยอะด้วย
ใช้จริงๆด้วย
โอ้ย ต้องขอบคุณลูกค้า loyalty ของเรามาก ๆ นะคะในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
สำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจของเราแล้วค่ะพี่เอ
หมดแรงเลย
หมดแรงเลยเหรอ
แล้วก็อย่าลืมนะฝากทุกคนว่าเวลาจะไปเที่ยวก็อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชัน trip dot com ภาษาไทยเท่านั้นเพราะอะไร
พอเราคือคนไทย
เราคือคนไทย สำหรับวันนี้เราสองคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย